ค่ะวันนี้มาดูวิธีการปั้น เครื่องปั้นดินเผาของบ้านมอนนะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์ชุมชนของบ้านมอนตำบลบ้านแก่งอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์นะคะนำโดยศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัยนะคะ โดยคุณครูประนอมเบิกบาน หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบรรพตพิสัยนะคะนำนักเรียนนักศึกษาเข้ารับการบ่มเพาะและ อาจศึกษาดูงานนะคะจากคุณป้าเป้า นะคะ ซึ่งเป็น คุณป้าได้รับ ปริญญากิตติมศักดิ์ด้วยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะวิชาชีพ แล้วก็มีแนวความคิดเกี่ยวกับการนำผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาเอาไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์นะคะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปดูวิธีการปั้นแบบจริง ๆ จังๆนะคะ